อ่ะพามาชมอีกคลิปหนึ่งครับ
หนูเอามาแล้ว มีเด็กแถมให้จ้ะแล้วมีน็อตมีรีโมทให้ ให้ไปเรายิ่งให้ไปค่ะ
ต้องต่อเก่งๆครับ ต้องขยันต่อถึงจะได้เนาะ เนี่ยคนมาซื้อของต้องต่อเป็นครับพี่น้องถึงจะได้ ถ้ายอมแพ้เขาก็ไม่ได้ของถูกครับพี่น้องอ่ะ สู้กันไปครับผมพวกเราก็ พา FC ของพวกเรา ที่ไม่เคยได้มาตลาดช่องจอมครับได้เห็นตลาดช่องจอม เนี่ยมีทุกอย่างจริงๆพี่น้องอย่าว่าหมูนะครับมีทุกอย่างจริงๆในตลาดช่องจอมหาอะไรไม่เจอมาช่องจอมนี่คิดได้แน่นอนเนาะ มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือแล้วครับถ้ามาช่องจอมเพราะว่าสินค้าเยอะจริงๆมีทุกอย่าง อันนี้ก็ร้านเสื้อกันหนาวครับสวยๆ หาทางออกไม่เจอเลยพี่น้องเลย เดินไปเรื่อยๆครับ โอ้ร้านนี้ครับพี่น้องดูครับ ร้านรองเท้าเยอะมากครับทุกคู่ละ200 บาท คนสำหรับคนชอบใส่รองเท้าผ้าใบ เราจะซื้อผ้าใบสักตัวครับพี่น้องนี่ซื้อผ้าใบ สีแดงใช่เปล่านะฮะ คือไปใช้ครับว่าจะทนหรือเปล่าครับเนาะ เดี๋ยวซื้อสักคู่หนึ่งครับไม่จะกล้าใส่จะลองใส่สีแดงดูครับพี่น้องเนาะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะเลือกหลายๆร้านก่อน ช่องนี้รู้สึกจะบางตานิดๆครับมีแต่ของไม่ค่อยมีคนเดิน อยู่ในตรอกซอกซอยครับ บางคนก็ขายดีเพราะว่าอยู่ที่ทำเลเหมาะ โอ้เยอะจริงๆน้องเยอะแบบละลานตาเลยครับ มาแล้วครับอยากได้รองเท้าครับพี่น้องวันนี้ มีหลายร้านที่ปิดครับเนาะพี่น้อง
นี่เป็นชุดแบบ อันนี้260 บาทครับอันนี้ถ้าขาดของเรา1,200ถ้าเป็นตัวนี้
อุปกรณ์นี่ก็มีทางนั้นเป็นอุปกรณ์ครับพี่น้องมีเป็นอุปกรณ์ เรื่องของ ไม้รงไม้แรง ครีมตัดเหล็กอยู่นี่ครับมีครับ อาจจะไม่ใช่ของมีแบรนด์ครับพี่น้องเนาะของราคาถูก น่าจะพอใช้ครับใช้ไป คือของไม่แพงนะฮะ อาจจะไม่ดีมากแต่ว่า พอใช้ได้ครับเนาะ เหลือแต่คนใช้แล้วกันเนาะ มาเดินกันต่อ ขยับกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่โซนของ เครื่องไม้เครื่องมือครับ โซนของ อุปกรณ์ นะฮะ ใครหาเครื่องไม้เครื่องมือครับมาช่องจอมเจอหมดครับมีทุกอย่างจริงๆเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของสต็อกครับเรื่องของ สต็อกสินค้าครับ มันจะมาที่เดิมหรือเปล่าไม่ทราบครับพี่น้อง น่าจะได้กลับมาที่เดิมนะเดินไปเดินมาวนมาที่เดิม ไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆครับพี่น้อง ไม่รู้จะซื้ออะไรเยอะแยะมากมายเลยเดินก่อน กาแฟไทยนะฮะ มีบอกกาแฟไทยพี่น้อง
อ๋อตอนนี้น้องบอกไม่ได้แล้วตอนนั้นน้องหนูยอมพี่ได้
น่าจะกลับมาที่เดิมครับพี่น้อง จะพาไปดูโซนของกินแล้วกันเนาะโซนด้านนอก แล้วค่อยกลับมาซื้อรองเท้าครับ ต้องรีบเดินครับเดี๋ยวหมดเวลา จะพาไปดูฝั่งของกินครับเนาะ กลับมาที่เดิมหรือเปล่าหลงหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ใช่ที่เดิมครับ โซนนี้จะเป็นโซนของมัน
อะไรจ้ากระหอมกระเทียมนะคะ
หอมกระเทียมกระเทียมไทยหรือกระเทียมเขมร
เทียมเขมรค่ะ
จริงป่ะ อันนี้กระเทียมเขมรพี่น้อง กระเทียมฝั่งกัมพูชาครับเพื่อนบ้านพวกเราครับแม่ค้ามีแต่ฝั่งนู้นเลยมาขาย ของเก่งด้วยครับ มีทุกอย่างจริงๆครับแมงดงแมงดา แมงดาก็มีหอยเล็กหอยใหญ่มีหมดครับ ใครอยากได้หอยมา
50 บาทแม่ไม่จะบอกค่ะ
เม็ดจะบกครับเนาะนี่
เอาไหนจะบ้องดูก่อนนะพี่
เลือกดูครับ
ดูก่อนนะคะ ดะเดือนยังบ้วยมาดะเก้มา
อันนี้แมง
อันนี้ถุงกี่บาทจ๊ะเนี่ย 101พี่ลดให้90ไป อันนี้100เลยเหรอ ค่ะ อันนี้3 ถุง 100พี่ รวมกันขอวันอะไรก็ได้นะคะ รวมกันได้จ้า
รวมกันได้ครับผม
กับเทศกับอะไรก็ได้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสารพัดมันครับมีทุกมันเลยตรงนี้ฮะ ใครที่ชอบของป่านะฮะ
3 ถุง 100
ประเภทมันนะฮะมีทุกๆมันครับตรงนี้ มีเห็ดมีมันเนาะ มีกระเทียมพี่น้อง มีทุกอย่างเลยตรงนี้ครับเป็นโซนของ เครื่องเทศ นะฮะ โซนของกินกัน พริกก็มี โอ้มาช่องจอมครับไม่ผิดหวังครับเยอะแยะมากมายเลยครับ เราก็ดูหลายๆโซนกันครับเนาะ ให้เห็นหลายๆบรรยากาศกัน ตลาดที่ใหญ่มากๆครับเนาะหลังจากที่ปิด โควิดแล้วก็ปรับปรุงใหม่เนาะ ปิดช่วงโควิดครับกลับมารอบนี้ สินค้าเยอะแยะมากมายฮะ มาแล้วต้องซื้อกลับบ้านแน่นอนครับเพราะว่าสินค้าเยอะ แล้วก็สินค้าที่สามารถที่จะคุยต่อรองราคาได้ครับ ตรงนี้ไม่มีร่มครับ ร่มหายครับตรงนี้
มันไม่ติด มันมืด
ฮะ มันมืดเนาะ
จ้าต้องทำให้มัน
ดูดี คนต้องมาร้านเราเพราะว่า ใช้วิธีการไม่ติดไม่ใส่ร่ม ธรรมชาติ <laughs> ฝนมาทำไงเนี่ยฮะธรรมชาติครับ
เหรอ
อ๋อมีเนาะโอ้มีเตรียมพร้อมครับผม เปิดให้สว่างมีตรงนี้ครับโล่ง แล้วก็อากาศดีมากครับวันนี้เหมาะกับการมาซื้อของ เหมาะกับการมาเลือกซื้อสินค้าครับที่ตลาดช่องจอมครับผม เป็น บรรยากาศที่เหมาะกับการเสียตังค์ครับวันนี้เนาะ เหมาะครับเนาะ คนขายก็ยิ้มเพราะว่าอากาศไม่ร้อน เดินดูไปเรื่อยครับพี่น้องเนาะ เดินชมไปเรื่อยๆครับ วันนี้เดินทั้งวันไม่เสร็จแน่นอนถ้าเดินแบบนี้ เราเดินเร็วไม่ได้ครับ ค่อยๆเดินครับ ถ่ายคลิปให้เพื่อนได้เห็นกันครับด้วยเนาะหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้เห็น หลายๆท่านก็อาจจะเห็นจากช่องพวกเราแล้วอยากมาเที่ยวช่องจอมพี่น้อง